ต่อยอดไปครั้งที่3ครั้งที่3ที่อาจารย์ให้สัมผัสรอบๆตัว รอบๆตัวอยู่ข้างหน้าตอนนี้ให้ทุกคนมีโอกาสจดได้นะจดไว้เลยว่าตัวเองเห็นอะไรในครั้งที่อาจารย์เล่าถึงเวลาเล่าจะได้อ่านตามเพราะว่า การที่เราไปทั้งหมดเราอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ให้จำให้ได้มากที่สุดบันทึกไว้เลยในแต่ละครั้งของตัวเองเวลาอาจารย์สอบถามจะได้ตอบได้ถูกหรือมีข้ออะไรสงสัยก็จะได้ถามค่ะ ตัวที่3ก็คือให้สัมผัสรอบๆตัวให้ถอดจิตหรือเพ่งก็ได้รอบๆตัว ค่ะข้างหน้าก็จะเห็นแสง เป็นแสงทองนะคะเหมือนพระอาทิตย์เป็นวงกลมส่องอยู่ข้างหน้าสว่างมากชัดมากสว่างส่องเข้ามาถึงหน้าตัวเราเหมือนมีไฟนีออนรอบๆตัวเราเลยสว่างแต่เป็นสว่างที่ไม่ร้อนเป็นสว่างที่เบาเย็นสบาย แล้วต่อมาพระแม่กวนอิมก็อยู่เบื้องหลังเหนือศีรษะนะคะ แล้วองค์ดำแสนสิริจันทาก็อยู่เบื้องหลัง อยู่ข้างหลังเรานะคะนะแต่พระแม่กวนอิมก็จะอยู่เหนือศีรษะแต่อยู่ด้านหลัง แล้วก็ เราจะสัมผัสถึงคลื่นน้ำอยู่รอบๆตัวเราตลอดจะรู้สึกเย็นด้วยคลื่นน้ำถ้าใครสัมผัสได้นะ แล้วก็อยู่ข้างหน้าด้าน ขวามือ ก็จะเป็นองค์เพชรภัทรนาคราชนะคะมา ส่วนเราเห็นแสงบารมีทองที่อยู่ข้างหน้าแล้วนะเหมือนพระอาทิตย์ที่ส่องเป็นแสงสีทองส่องมาจนสว่างเหมือนไฟนีออน เหนือขึ้นไปอีกก็จะเป็นองค์ ท้าวมหาพรหมชินะปัญชระคือท่านเสด็จมานะวันนี้ค่ะ ท่านมาในกายขาวสวยงามมากค่ะผิวพรรณผ่องใสสวยงาม ถ้าใครไม่เคยรู้ก็ศึกษาประวัติท่านได้นะค่ะก็คาถาชินบัญชรก็ได้มาจากองค์ชินะบัญชระนะคะก็องค์พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีก็ได้สื่อสารกับพระองค์ท่านเอานำมาเผยแพร่ค่ะ ต่อมา รอบๆตัวที่อยู่ห่างๆออกไปก็จะมืดนะคะก็จะมีองค์พระฤาษีองค์พระพิฆเนศท่านก็มาอยู่รอบๆด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาอาจารย์ก็ให้นั่งสมาธิแป๊บหนึ่งแล้วก็ไป ถอดจิตไปในครั้งที่4นะคะคราวนี้ครั้งที่4ก็คือ อาจารย์ให้นั่งแป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่เกิน2นาทีก็คือพาขึ้นข้างบน สวรรค์นะคะ พาขึ้นข้างบนไปสูงมาก สูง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  สูง แล้วก็ไปพบ องค์ท้าวมหาพรหมชินะปัญชระคือท่านเชิญให้ไปพาไป ก็เมื่อขึ้นไปสู่เบื้องบนก็จะสว่างขาวโปร่งโล่งเบาสบาย ค่ะ เบามากเย็นมาก ก็ได้นั่งปฏิบัติถวายท่านนะคะอยู่ข้างบน ก็ถือว่านั่งนานนะรอบที่4นี้ให้นั่งนานเพื่อให้นั่งปฏิบัติถวาย เพื่อเป็นการพักจิตในตอนท้าย พอเรากระตุ้นจิต เราไปบ่อยๆแล้ว ในตอนท้ายเราก็ต้องพักจิต พักจิตนั่งปฏิบัติสักหน่อยให้จิตมันคลายให้จิตมันเบา คือไม่เหนื่อยมาก ผ่อนแรงให้รู้สึกปรับจิตให้เป็นปกติให้เบาที่สุด อยู่ในความสงบที่สุด ก็นั่งฝึกปฏิบัติถวายสักพัก องค์ท้าวชินะปัญชระ ท่านก็เมตตานะคะ คือ ให้ลูกแก้ว เป็นลูกแก้วใส เป็นลูกแก้วทิพย์ เป็นแสงบารมี เป็นแสงบารมีที่อยู่ในนั้น บารมีของท่าน ได้เปล่งประกายทุกคน เหนือศีรษะทุกคนนะ ต่อไปบารมีตรงเนี้ยจะเป็นลูกแก้วลอยอยู่เหนือศีรษะทุกคน ติดตัวไปตลอดเวลานะ จะไม่ได้เอาเข้าในจิตนะ จะเหมือนไฟส่องทางให้ตัวเอง เป็นแสงบารมีลูกแก้ว เป็นลูกแก้วนำทาง เป็นลูกแก้ว แสงบารมีที่เกิดขึ้น จะเป็นเหมือนสปอตไลท์ให้ตัวเอง นำทางให้ทุกคน จะอยู่เหนือศีรษะด้านบน ข้างหน้าเราจะลอยติดตามตัวเราไปตลอดทุกที่ค่ะ ตัวนี้ใครเห็นเขาก็จะรู้ เป็นแสงบารมีที่นำทางนะคะ คือพระองค์ให้ทุกคนนะวันนี้ ถือว่าเป็นบารมีนะ พระองค์ท่านเมตตาทุกคนในวันนี้ ที่มีโอกาสที่จะได้เป็นแสงสว่างหรือนำทางให้ชีวิตตัวเองและ ทุกสื่อทุกดวงจิตต่อไปในวันข้างหน้า ทุกคนในวันนี้เป็นผู้ที่มีบารมีและเป็นผู้ที่มีจิตเมตตาสูง เป็นผู้ที่ช่วยเหลือในโลกวิญญาณ เพราะว่าท่านก็ช่วยเหลือในโลกวิญญาณแล้วก็ในโลกมนุษย์และ ทุกอย่าง เพราะว่าท่านได้มาช่วยเหลือในโลกมนุษย์โลกวิญญาณเพื่อจะ ดึงพระองค์ท่านไปสู่แดนอรหันต์ค่ะ จริงๆแล้วท่านบรรลุอรหันต์ตั้งแต่7ขวบ ค่ะ เนื่องด้วยเมื่อ วัยท่าน เข้าอายุย่าง 23 ปีเนาะสมัยก่อนค่ะ 23 ปีกว่า ก็มีผู้หญิงมาหลงรักท่าน ก็กระโดดกอดท่าน ท่านเลยรู้สึกว่า ศีลของท่านด่างพร้อยหรือว่าไม่สะอาด แล้วก็อาจจะทำให้ผู้คนที่เป็นผู้หญิงที่เกิดความชอบท่านอาจจะเสียหายหรือมีกรรม ค่ะ ท่านก็จึงละสังขารไปก่อน คือถอดจิตออกไป ละสังขารออกไปก่อน ก็เลยได้ไปอยู่ในชั้นพรหม จริงๆแล้วท่านสำเร็จอรหันต์ตั้งแต่อายุ7ขวบแล้วค่ะ ก็ เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่แดนอรหันต์ได้ ก็จึง ละสังขารออกไปช่วงนั้นค่ะ เมื่อละออกไปแล้วก็ได้ไปอยู่ในชั้น พรหมนะคะ เมื่ออยู่ชั้นพรหมแล้ว ท่านก็เริ่มช่วยเหลือในโลกวิญญาณโลกมนุษย์ เพื่อจะ ต่อยอดไปสู่แดนอรหันต์นะคะ ก็คล้ายๆที่อาจารย์บอกว่าในอีกโลกหนึ่งในเบื้องบนก็จะมีแดนธรรมหรือแดนปฏิบัติก็คือแดนทิพย์ตรงนี้ สามารถต่อตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปจน100ขั้นก็เข้าสู่อรหันต์ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยอยู่กัน แต่มันก็มีบ้างอยู่ที่ต่อไปจนถึง100ขั้น แต่มันใช้เวลาที่นานมากยาวนานมากกว่าจะไปถึง100ชั้น แต่ถ้าตั้งใจปฏิบัติมันก็เร็วได้ จึงส่วนใหญ่ ลาลงมาเกิดก่อน แดนนี้สามารถลาลงมาเกิดได้ณตรงไหนก็ได้นะเพื่อจะกลับมาต่อยอดในโลกมนุษย์เพื่อปฏิบัติให้บรรลุเร็วค่ะ อันนี้ก็เช่นกัน ทำไมถึงคาบเกี่ยวกันไปทั้งหมดก็เพราะ ตรงนี้มันเป็นเหตุเป็นผลกันอยู่ให้ทุกคนได้รับรู้ค่ะ เนี่ยวันนี้มันเป็นเหตุเป็นผลกันอยู่ แดนไหนที่ใครไม่เคยไปที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้ว่ามันมีจริงสามารถนำไปต่อยอด อธิษฐานจิต ได้นะคะอธิษฐานจิตได้ค่ะ หลังจากนั้น เมื่อพระองค์ได้มอบ เราก็ลากลับเพราะว่าเราปฏิบัติถวายพระองค์ท่านแล้วท่านก็ ยินดีที่ทุกคนในวันนี้เป็นคนที่มีเมตตาจิตและก็จะได้ทำงานหรือสร้างบารมีกับพระองค์ท่านเดี๋ยวพระองค์ท่านจะมาสัมผัส ทุกท่านได้รับรู้ร่วมกันใน อนาคตข้างหน้าค่ะตอนนี้ให้รับรู้ไว้ก่อนหรืออาจจะระลึกถึงท่านก็จะได้สัมผัสพระองค์ท่านได้เรื่อยๆนะด้วยจิตศรัทธาของแต่ละท่านค่ะ หลังจากนั้น ก็องค์พระพิฆเนศมาสัมผัส แล้ว ท่านก็มาส่งพวกเราคือ ท่านก็ อยากร่วมบารมีด้วยนะวันนี้ก็คือมาอวยพรลูกหลานให้ประสบความสำเร็จท่านเมตตาท่านก็เลยว่าเดี๋ยวพ่อจะมาส่งพวกเจ้าท่านก็พามาส่งถ้าใครเห็นองค์พระพิฆเนศขากลับหรือสัมผัสแสงชมพูเหลืองทอง นั่นแหละค่ะคือพระองค์ท่าน เล่าจบแล้วค่ะถือว่ายาวนานนะคะวันนี้สอบต่อไปสอบก็จะเข้มข้นขึ้นอาจจะสอบเยอะขึ้นค่ะฝึกกำลังจิตให้เยอะขึ้น เดี๋ยววันที่25ก็จะสอบเยอะขึ้นเหมือนกันนะตั้งเตรียมใจเตรียมจิตไว้ดีๆ